สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่วิชา ฟิสิกส์ ในวิชาสามัญ9วิชานะครับ วิชาสามัญเนี่ยก็เป็นวิชาที่ใช้ในการ สอบระดับประเทศเนาะนะครับ เพื่อ เอาผลของเราเนี่ยไปใช้ในการยื่นเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะครับ หลาย ๆ มหาวิทยาลัย ก็เริ่มเปลี่ยนมาใช้ตัว วิชาสามัญแทนที่จะเป็นพวก GAT PAT แล้วนะครับ โอเคครับ ข้อนี้เราก็อยู่กันที่ข้อ 11 ครับ เขาบอกว่า เลนส์นูนนะครับ ความยาวโฟกัส 5 เซนติเมตรเนี่ยใช้เป็นแว่นขยายด้วยนะครับ ที่มีกำลังขยายเนี่ย3เท่านะครับ จะต้องวางวัตถุห่างจากเลนส์กี่เซนติเมตรครับ โอเค อันนี้เขาหาอะไรครับ คือเขาบอกถูกไหมว่ามีเลนส์นูนอันหนึ่งความยาวโฟกัสเท่านี้ถูกไหมครับ ถูกใช้เป็นแว่นขยายครับ ที่มีกำลังขยาย 3 เท่าเนี่ย จะต้องวางวัตถุห่างจากเลนส์กี่เซนติเมตรนะครับ โอเค ข้อนี้ครับมันก็จะมีเด็ก 2 ประเภทครับ ที่ทำมันนะครับ เดี๋ยวจะ ทำ วิธีที่ผิดพลาดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ จะได้รู้ว่ามันจะพลาดตรงไหนนะครับ โอเคครับ ก็วาดรูปออกมาครับ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่ามีเลนส์นูนถูกไหม นะครับ มีเลนส์นูน ความยาวโฟกัสเนี่ยนะครับ5เซนติเมตรถูกไหมครับ แล้วเขาบอกว่า ต้องการให้ ภาพเนี่ยมีกำลังขยาย 3 เท่าถูกไหม นะครับกำลังขยาย 3 เท่าหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิดว่า ภาพเดิมเนี่ย มันมีขนาด5เซนติเมตรเนี่ย สมมติว่ามีขนาด10เซนแล้วกัน ภาพเดิมมีขนาด10เซนนะครับ ภาพที่2เนี่ยจะมีขนาดเท่าไหร่ครับ ภาพที่เมื่อมองผ่านเลนส์เนี่ยนะครับ จะมีขนาดเท่าไหร่ แน่นอนมีขนาด30เซนติเมตรถูกไหม นะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็น concept ถูกไหมครับ เราก็มาใช้สูตรนี้ครับ ใช้สูตรอะไร 1 ส่วน f ถูกไหม เท่ากับอะไรครับ 1 ส่วน s บวกด้วย 1 ส่วน s dash ถูกไหมครับ หลังจากเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราทำไงต่อครับ เราก็แทนค่าไปสิครับ จากอะไรครับ อะไรครับ จาก1ส่วน f ถูกไหม นะครับ เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash ถูกไหมครับ ย้ำนะครับว่านี้ยังเป็นวิธีที่ผิดอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่ถูกกัน พี่อยากให้เราเนี่ยรู้ก่อนว่าเวลาจะผิดเนี่ยมันจะผิดพลาดตรงไหนได้นะครับ1ส่วน f เนี่ยเขาบอกว่าความยาวโฟกัส5เซนถูกไหมนะครับก็เป็น1ส่วน5เท่ากับ1ส่วน s บวกกับอะไรครับ1ส่วน 3s ถูกไหม นะครับ เราก็ทำให้มันเสร็จถูกไหมครับก็กลายเป็นเท่าไหร่ข้างบนนี้ก็กลายเป็น3ส่วน 3s ถูกไหมครับ บวกด้วย1ถูกไหมเท่ากับ1ส่วน5นะครับ เราก็ย้ายนี้ขึ้นไปเนาะประมาณนี้นะครับ ย้ายนี้ย้าย s ขึ้นไปถูกไหมครับเท่ากับอะไรครับ20ส่วน4อันนี้ย้ำนะครับว่าเป็น20ส่วน แหม20ส่วน3นะครับ อันนี้ย้ำนะครับว่าเป็นวิธีที่ผิดนะครับ มาดูกันว่ามันจะมีช้อยส์ให้เราตอบไหมนะครับ พี่เดาว่าต้องมีนะ นี่ไงครับ20ส่วน3มีแน่นอน นะครับวงเล็บไว้เลยว่า choice หลอกนะครับ แน่นอนครับข้อสอบที่ดีเนี่ย ถ้าเกิดขุดหลุมพรางไว้แล้วเนี่ยนะครับ ขุดหลุมพรางไว้แล้วถ้าเกิดเด็กตกหลุมเนี่ยเด็กตกหลุมคือเด็กพลาดไปคิดแบบที่เขา ต้องการจะ ให้เด็กพลาดไปคิดถูกไหม ถ้า เป็นอย่างนั้นเนี่ยแล้วมันไม่มีช้อยเนี่ยมันก็จะดูไม่อะไรครับดูไม่สมเหตุสมผลถูกไหม เวลาที่จะหลอกเด็กเนี่ยครับยังไงก็ต้องหลอกเหมือนกับ หลอกไปทุกขั้นตอนถูกไหมตั้งแต่ตอน วิธีการคิดวิธีคิดถูกไหมครับแล้วก็ไปจนถึง คำตอบครับ เด็กจะไม่มีทางรู้เลยว่าโดนหลอกอยู่นะครับ แต่ว่าอะไรครับพอออกมาคุยหน้าห้องสอบครับ เราก็เจอเพื่อนคนเก่งๆคนหนึ่งครับเพื่อนที่เขาเก่งนะเขาจะคิดวิธีนี้ครับ เฮ้ยนายสมมุติว่านายชื่ออะไรดี นายชื่อ สมพรแล้วกันสมพรทำไมนายไปคิดอย่างนั้นทำไมนายคิดได้20ส่วน3ล่ะ เขาบอกว่าไงครับ เขาอุตส่าห์ขีดเส้นใต้ให้ด้วยถูกไหม เลนส์นูนความยาวโฟกัส5เซนติเมตรเนี่ยใช้เป็นแว่นขยายครับ อันนี้สงสัยสีดำนายสมพรมองไม่เห็นนะครับ สมพรทำไมนายไปคิดอย่างนั้น นะเขาบอกว่าให้คิดเป็นแว่นขยายครับ แว่นขยายเนี่ย มันให้ภาพ ที่ไปตกหลังเลนส์หรือว่าเป็นภาพเสมือนหน้าเลนส์ครับ แน่นอนมันเป็นภาพหน้าเลนส์นะสมมติว่าภาพ สมมุติว่าวัตถุอยู่ตรงนี้นะครับวัตถุอยู่ตรงนี้ ภาพเนี่ยมันต้องเกิดตรงไหนมันต้องเกิดตรงนี้ถูกไหม เกิดตรงนี้นะครับ มันต้องเกิดอยู่หน้าเลนส์ครับ แล้วพอเกิดหน้าเลนส์เนี่ย เราทำไง เราต้องให้ พอเหมือนกับถ้าเกิดว่าทางเดินแสงเนี่ยมันไม่ใช่ทางเดินแสงที่แสงเดินทางไปจริงๆเนี่ยนะครับเราต้องให้ระยะภาพเนี่ยเป็นลบถูกไหม นะครับภาพเสมือนเนี่ยระยะภาพต้องเป็นลบนะครับ โอเค หลังจากนั้นสุทินก็ร้องว่าอะไรครับอ๋อ ขอบใจมากนะที่บอกเราหน้าห้องสอบนะครับ ก็จะพูดอย่างนี้ นะครับ แล้วก็มาดูครับ1ส่วน f เนี่ยนะครับ ต้องเท่ากับ1ส่วน s ลบด้วย1ส่วน 3s และถูกไหม ทำไมถึงเป็น 3s ครับ เพราะว่า 3s เนี่ยทำไมถึงต้องเป็นลบครับ ถูกต้องเพราะว่า มันเป็นภาพเสมือนถูกไหมนะครับพอเป็นภาพเสมือนเนี่ย ระยะของอะไรครับระยะของภาพเนี่ยต้องติดลบนะครับ อันนี้ให้ระวังเสมอเลยนะครับเวลาที่ทำโจทย์พวกนี้ทุกครั้งนะทำโจทย์พวกแสงหรือว่าทัศนอุปกรณ์ทุกครั้งนะครับให้ดูว่าอะไรครับจดไหนดีกว่า ให้ดูว่านะครับ นะครับ เวลาอะไรครับ เวลาทำ โจทย์ แสงนะครับ ทุกครั้งนะ แล้วก็มีดอกจันนิดนึงนะครับ ต้องทำไมครับ ต้องดูอะไรครับ ดูเครื่องหมายพวกตัวแปรด้วยถูกไหม ต้องดูเครื่องหมายตัวแปรด้วยถูกไหมครับ เช่นอะไรบ้างครับ ก็มีพวกอะไรแน่นอนว่าโฟกัสถูกไหม ในกรณีไหนที่มันจะเป็นบวกจะเป็นลบถูกไหมครับ แล้วก็มีระยะภาพถูกไหมครับ แล้วก็มีอะไรครับกำลังขยายแน่นอนนะครับกำลังขยาย มีแค่นี้นะครับ โอเค เราก็ต้องไม่ลืมถูกไหมว่าระยะโฟกัสเนี่ยจะเป็นยังไงนะ กำลังขยายจะเป็นยังไงแล้วก็กำลังขยายจะเป็นยังไงแล้วก็ระยะภาพจะเป็นยังไงถูกไหม นะครับเราต้องดูทุกครั้งนะครับเวลาทำโจทย์พวกในลักษณะของที่เป็นโจทย์แสงเนี่ยนะครับโจทย์แสงคือหมายความว่าทัศนอุปกรณ์ถูกไหมนะครับไม่ใช่โฟโตอิเล็กทริกนะครับ โอเคเรามาดูกันต่อ 1ส่วน f เนี่ยนะครับ ก็เท่ากับอะไร3ส่วน 3s ถูกไหมคูณ3เข้าไปทั้งบนและล่างของเจ้าตัวนี้ถูกไหมครับก็คูณ3เข้าไปถูกไหมส่วน3คูณเข้าไปนะครับ ก็เป็น3ครับลบ1ถูกไหม1ส่วน f เนี่ยก็เท่ากับเท่าไหร่ทำเลขให้เสร็จ2ส่วนอะไรครับ 3s ถูกไหมครับ แล้วก็มา ดูต่อก็กลายเป็น s เนี่ยเท่ากับ f แล้วก็แทนเท่ากับ5ถูกไหม เดี๋ยวค่อยแทนแล้วกันนะครับ มันสายไปแล้ว s ก็เท่ากับอะไรครับ2คูณด้วย5ถูกไหมส่วน3เท่ากับ10ส่วน3ถูกไหมครับ ทีนี้เราก็ค่อนข้างมั่นใจได้สักทีว่า ยังไง ว่ามันค่อนข้างมันถูกแล้วนะครับ สุธีที่ทำผิดไปเนี่ยก็อย่าหวังให้เป็นเอ้ยชื่ออะไรนะสมพรถูกไหมสมพรที่ทำผิดไปเนี่ยก็อย่าให้มันเป็น อย่าหวังให้สมพรเป็นเราถูกไหมครับ ว่าเราเนี่ยต่อจากนี้เนี่ยเวลาเราทำโจทย์แสงทุกครั้งเนี่ย เราต้องดูอะไรครับดูเครื่องหมายด้วยถูกไหมจุดตายเลยนะครับจุดตายเลยเป็นเครื่องหมายเนี่ยนะครับ10ส่วน3มีไหมครับ มีแน่นอนถูกไหมมีแน่นอน เพราะมันเป็นช้อยที่ถูกไง <laughs> ถ้าไม่มีโจทย์ก็ผิดถูกไหมครับ10ส่วน3นะครับ ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นข้อหนึ่งที่ ไม่สามารถที่จะ มองข้ามได้นะครับเป็นข้อที่เราเนี่ยควรจะระวังให้ดีเลยนะครับ มาดูปริมาณที่ ไม่เหมือนกับ เวลาทำโจทย์แสงเนี่ยต้อง ดูเครื่องหมายอีกครั้งนะครับ ก็มีอะไร มีระยะโฟกัสถูกไหม มีอะไรครับกำลังขยายหรือแทนด้วยตัว m เนี่ยนะครับ แล้วก็มีระยะภาพถูกไหม นะครับ3ตัวนี้เนาะ ก็ไปดูมานะครับไปดูมาด้วยว่า บอกเลยก็ได้นะครับโฟกัสเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นอุปกรณ์ที่มันทำหน้าที่รวมแสงเนี่ยจะเป็นบวกนะครับ อุปกรณ์รวมแสงเนี่ยรวมไปถึงอะไรบ้างก็คือ พวกอะไรครับเลนส์ เขียนดีกว่านะครับ โฟกัสเนี่ยนะครับจะเป็นบวกก็ พวกอะไรครับ อุปกรณ์ถูกไหม รวมแสงนะครับ เช่นอะไรครับ เช่นนะครับ เลนส์ อะไรรวมแสงครับ เลนส์นูนถูกไหม กับ กระจกเว้าถูกไหมครับ กระจกเว้าเนี่ยคือมันยังไงมันรวมแสงถูกไหม ครับมันรวมแสงนะครับ กระจกเว้าเนี่ย ถ้าจะเป็นลบเนี่ยเป็นไงครับ เป็นอุปกรณ์กระจายแสงถูกไหม เช่นอะไรครับ เลนส์ เว้าถูกไหมเลนส์เว้า กับกระจกอะไรครับกระจกนูนถูกไหม พวกนี้เนี่ยจะกระจายแสงออกไปถูกไหมครับ เสร็จแล้ว M กับ S dash เนี่ยก็เหมือนกันถูกไหม จะเป็นบวกเมื่อไหร่ครับ เป็นภาพจริงถูกไหม แต่เมื่อใดที่มันเป็นลบครับแสดงว่ามันเป็นอะไร เป็นภาพเสมือนครับ โอเคครับ ข้อนี้ก็ดูอีกที ตอบข้อ2นะครับ ถ้าเกิดใครไปตอบข้อ4เนี่ยแสดงว่า โดนหลอกเนาะโดนหลอก แบบเปื่อยเลยนะครับ เป็นสมพรไปนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในข้อถัดไปครับ ขอบคุณครับ